สวัสดีสวัสดีทุกคนน้องมเนียพบกับน้องอูพบกับซซนอ,อูลองสานซึ่งก็มีหลายๆคนถามน้องอูมาหลายเนาะว่าเออน้องอูต่อเติมบ้านให้แม่ครั้งนี้อ่ามดงบไปเท่าไดอยียงจังใดเนาะซึ่งอ่าเฮอนนี้ยังบบแลวก็คือยังบบฮันได้ลงสีทุกคนทาสีทางเทิงกับซัทาสีลุ่มอันนี้ยังได้ลงเนาะแต่ว่าอูก,ก็ชิมาอ่าไล่ตัวที่น้องอูเฮด,ดเฮเธออ่า ต่อเติมไปนะว่าเมื่อเท่าใดเนาะตัวที่แปลว่าแต่ว่ายังบริไลรวมทางค่าสีกับค่านั้นด้อเพราะว่าเฮายังบริเิดกันเลยเฮายังบุกเนาะว่าราคามันเท่าใดเนาะซึ่งรวมราคาอ่าที่จะว่าไปนี่ก็คือค่าก่อค่าก่อค่าโบกค่าเทพื้นค่าปูกกระเบื้องค่าเทกันเปื้อนมองนอกนี่แหละกค่าไสบานประตูอีหอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนี่เนาะน้องอู๋เช่มาว้าว่ามันทึกอ่าตกเฮ็ด เฮือนนี้ต้อเติมเฮือนนี่นะเมื่อไปเท่าใดเนาะแต่ว่าก้อนที่ไปฟังราคาว่าเมื่อไปเท่าใดอันเดียฮันเดี๋ยวอู้สิพาทุกคนเบิ้งห้อมๆเฮือนก่อนเนาะว่าในการต้อเติมเฮือนครั้งนี้ฮันได้ดไ,ปไ,ดดไปได้ฮนะีดอยากไปแด่เนาะเดี๋ยวเฮาไปเดี๋ยวสิพาทุกคนทัวห้อมๆบอ้านก่อนเนาะว่าเออน้องอู้ต้อเติมไปนี่ต้อเติมอย่างเดียทุกคนอันแดงๆดนี่คือ,อายุงกัดเนาะไปเอาใบตองมาแล้วยุงกัดเดี๋ยวสิพาทุกคนเบิ้งอันนั้นก้อนเบิ้งดอกไม้ที่น้องอู้ปลูกก่อนเราจะค่อยไปเบื้องเะ นี่นองอูป,ปลูลงมาให้กำลังขึ้นนะทุกคนกุอยนี่เนาะนี่ปูกไส้เป็นอันนี้ไว้นี่นี่นี่จุกเอาไว้ในต้นอันนี้เนาะนี่กำลังออกดอกเห็นปนะกำลังบานออกดอกอืมตัวนี้นำเนาะ น,นี่นี่เนาะนี่เนาะทุกคนมันโฟกัสที่น้องอูต่อเติมบ้านไปครั้งนี้ก็คืออ่าแคบป,ปูกกระเบื้องเทพื้นใส่บานประตูแล้วกะก็โบกแล้วกะเทกันเปื้อนเนาะท่าน,นี้เนาะทุกคนบอได้อ่ะเฮ็ดอีอย่างหลายเนาะเพราะว่า แต่ว่ายังเหลืออีกสิ่งหนึ่งที่ยังบทันได้ให้ก็คือท้าสีเนาะยังบรได้แต่ท้าสีแต่ว่าอ่าประมาณนี้เนาะยิงเสีเฮ็ดไปแล้วซิมาบอกจํานวนเงินว่าเมื่อไปเท่าใดรเนาะทุกคนเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวซิมาฟังํากันเนาะนี่เนาะทุกคนบันีอูกซิมา,าว้าเรื่องค่าใช้ใจ่ายกองการเฮ็ดต่อเติมเหือนให้แม่ครั้งนี้ว่าอูเมื่อเงินไปเท่าใดเนาะแต่ว่าอันนี้ว้าติส่วนที่แบบว่บาเฮ็ดเลี้ยวซึเนาะทุกคนแต่บรได้ว้าเรื่อง แบบลงสอกลงสีอะยังบระเดี๋วเนาะแต่ว่าอันนี้เว่าเรื่องแต่ส่วนที่เฮ็ดแล้วอันว่าเมื่อเงินเท่าใดเพราะว่าก็มีหลายคนถามมาอยู่นะอู้ก็เลยซี่มาตอบเนาะอันนี้แต่ก็มยังบุมันยังมันเป็นรายจ่ายทางเมื่อที่เฮ็ดแล้วนี่แต่ว่ายังอีกสี่เนาะยังพันได้ใส่ตอนที่เริ่มเฮ็ดเือนอู้ก็ได้แปลว่าได้จดธนะทุกคนแบบซื้ออีหย่างไปได้เมื่อเงินเท่าใดอีกอย่างถึงไดนแลจดไว้เนาะประมาณนี้เนาะอากาศอันในเงินที่อู้จะเว้า ในจานวนเงินที่อู้จะเว้าไปนี้แม่ก็คือรวมทั้งค่าของวัตถุวัตถุสิ่งของที่ซื้อมาเฮดเฮือนแล้วก็ค่าสร้างเนาะเพราะว่าเฮาจ้างสร้างมาเฮดแล้วเฮาซื้อวัตถุสิ่งของให้เพื่อนเฮทน,นะแล้วเพิ่นก็นเอาแต่ค่าเพื่อนก็นเอาแต่ค่าสร้างเนาะแล้วก็เลยที่มาว้าให้ทุกคนฟังว่าอูอ่ะในการที่อู้โบกก็โบกแล้วกัน ปูปูพื้นแล้วก็ปูกระเบื้องแล้วก็ใส่บานหน้าต่างบานประตูแล้วก็ใส่วงกุ๊บอยังต่างๆนี่เนาะและว้วก็เฮ็ดพวกปูกระบอกกระกระเบื้องอันนี้เมื่อเงินไปเท่าใดรเนาะแล้วก็มีเทกันเพื่อนอีกเนาะว่าเมื่อเงินไปเท่าใดรเนาะมาดูอู้กันสิมาเพื่อให้ทุกคนได้ฟังเนาะคืออู้เมื่อเงินไปอยูสาวเอ็ดล้านห้าแสนสาวห้าพันกิบเนาะ สองเอ็ดล้านห้าแสนกีบเป็นเงินลาวเนาะแล้วเลทเงินเมื่อนี้อู้เอาอู้เอาเลทยสามสเนาะทุกคนเมื่อเอ่ออู้เอาเลทสามเนาะหารให้3ามสามเจ็ดกระชื่อเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ6กหมื่นสามพน้เอาทนะทุกคนหกหมื่นพัน หกหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสองบาทมันเปนลถึกประมาณนี้เนาะเพราะว่าเฮาฮันแบบซื้อเฮาเฮาจ้างสร้างเนาะเฮาจ้างสร้างกับอู่กับบุหัวเฮ็ดเงินอันต่อเติมสามีฮันมดงบสามีฮันมดหลายเอยมดน้อยอันนี้อู่กับบุหัวมันมดหลายเอยมืดน้อยเพราะว่าอู่กับบุเคยแบบว่าเฮ็ดเืินหรือว่าต่อเติมเงินอันเดียจะเทื่อเนาะอันนี้ก็แบบว่าเป็นครั้งแรกที่เฮ็ดนะก็เลยแบบบุหัวมันมดหลายมืดน้อยคันท้าแบบ ผู้ใดา่าผูา้ใดแบบกะได้ว่าโอ้ยซ้ำนี้มันพอดีหรือว่าซ้ำนี้อ้วนมัดหลายเกินไปได้ออ้ยซ้ำนี้มันน้อยเนี่ยเด้อก็สามารถคอมเมนต์ได้นเนาะเออรซ้ำนี้หลายหรือว่าน้อยเนาะกะพอดีเมื่อยูเซอเอสด้านห้าแสนเซาห้าพันกีบเนาะเป็นเงินบาทกับหกหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะทุกคนกะประมาณนี้เนาะที่จะเอามาเว้าให้ฟังเนาะเพราะว่ากะมีหลายๆคน ถามเข้ามานะว่าเออเมดเมดงบเมดเงบเพ็ดเงินไปละเท่าใดใช่เนาะอันเงินเก็บที่เอามาเฮ็ดนี่ก็คือเป็นเงินอู้เองทุนเป็นเงินอู้เองที่แบบทอนมาแต่โดนนะทอนมาทอนมาแต่สาหรับคนอื่นมันอาจจะหน่อยเนี่ยที่สำหรับอู้ก็เออก็คือกลาอยู่เนาะกลาอยู่แต่ว่าอ่าเมดเงินเราเอ็ดล้าน่ายนี้อันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่าอันเฮาเอามาจ่ายเฮ็ดเงิน ซื้ออุปกรณ์เดี๋เฮติงานซื้อแต่ว่าเรื่องค่าใช้ใจ่ายแบบเพาซื้ออยู่ซื้อกินเวลาอันเวลากินกับซอกกับสร้างอันเดียอันนั้นเขาบริจุดเข้าแล้วเนาะมันก็น่าจะมืดหลายกอนฮันนอยนึงเนาะทุกคนแต่กะบอกเป็นยังเขากะไล่มาสาม,มีให้ทุกคนฟังเนาะแต่ยังเหลืออีกการลงสีทาสีเนาะทาสีทางในทาสีทางนอกแล้วกันทาสีท,ทั้ทงเชิงเนาะประมาณต้นเดือนแปดเนาะทุกคนประมาณต้นเดือนแปดอ่าพอน้องอูจะมาแต่ยังจำละจะ ซื้อสีมาให้ทาเนาะชิ่งที่อู้เหลือที่อู้ต้องเฮ็ดน,นี่ก็คืออ่ะทาสีเทงแล้วก็ทาสีลุ่มแล้วก็อีหยังก็แล้วก็ค่าจ้างสร้างที่จะมาทาสีเนาะแล้วก็ทเทอหน้าเก็บเงินไปอีกเท่อหน้าก็เอาไว้เฮ็ดห้านไม่แล้วก็เอาไว้เฮ็ดอ่เดเอนเนอะเพดานเทงเื <ๆ S 1> ินนองเพดานเทงเง <ๆ S 2> ินเพดานลุ่มแล้วก็ <ๆ S 2> แปลเงินครัวอีกเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คืออ่ะแม่บอกว่า อูคืออูคือจ่ายเงินหลายช่วงนี้อูใจเงินหลายนะแปลว่าได้มาคือแบบจ่ายได้มาคือแบบจใจใช่นะแบบหาอูซึกว่าหาหลายหาเท่าไหร่ก็คือว่าจใจหลายเลยแม่เลยบอกให้อูหั่นแบบเสากอนะนะแบบพอจองเห็ดเงินก้อนกระไดอยู่ซัำนี้ก็อยู่ได้เร็วอเลยสิฮะนะแล้วกามีเงินแล้วจะค่อยแบบว่าต่อเติมเห็ดอีกผนแม่แม่ว่าเฮนใหญ่เฮนน้อยบ่สำคัญมาจังเฮ็ดซัำนี้กั พออยู่ได้ละแม่ว,ว่าสิก็เลยว่าเอืออูกะเออพอดีเขาเงินอู้กะเออเนอาะอน้อยลงได้ละเราเลยแบบเออพ่อนผอนพอสมีก้อนแล้วตอนนั้นค่อยเฮ็ดใหม้เสียนะแต่ว่าอันเชื่อไหมว่าเฮ็ดเฮ็ดสมีก้อนแล้วตอนนั้นละค่อยอ่าเฮ็ดอีกสินะกะหาหาเงินไปอีกก้อนนะไป ค็ดขออค็ดคลิปอะไรแบอีกก่อนแล้วจะค่อยแบบว่าเออมาต่อเติมนู่นนั่นนี่ให้อ่ะมันเลี้ยวเนาะให้มันเลี้ยวกะขอขอบใจทุกคนเนาะที่แบบเข้ามาติดตามรับชมคลิปน้องอูเบิรงคลิปให้น้องอูกันเลยให้อ่าน้องอูฮันแปบลบว่าอ่ามีเงินมาต่อเติมบ้านให้แม่เนี่นะทุกคนเนาะกะ้าบ่มีทุกคนเบิรงคลิปเบิรงโฆษณาให้อีกอยังก็คือที่แบบ,บมีเหินบ่บมีเงินมา ต่อเติมเหอนมีให้แม่เนาะกะได้สมีกะ,กะถามว่าพอใจระบอกกะพอใจในระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าก็ยังอยากเฮ็ดอีกให้มันแบบว่าอ่าสมบูรณ์แบบเนาะอยากเฮ็ดเหอนครัวให้มันแล้วอีกกะเพราะว่าอยากต่อรัวออกไปเพราะว่าปัญหาก,การยฮดคลิปของอูกก๋ก็ล่หลักอย่างนี้นะแบบยูท,ทางเทิงฮานมันแบบติดกับทางแล้วก็ติดกับเหอนคนลลหลายๆนะเฮ็ดให้เวลาเฮ็ดคลิปกับมีปัญหาสิฮะนะแบบ ปักคิดมาปปดเหลืองเนะาะเราเขาจะมักฟังพ่อฟังเพลงกันเดินเสียนะก็เลยว่าเออจะลงมาเงินครัวนี้มาแปลเงินครัวไม้มาปลูกมาปลูกกระเบื้องอีกอย่างใส่ไม้เนาะและ้วก็จะค่อยแบบอ่าจะค่อยแบบย้ายลงมาได้เนาะแต่ว่ากันุ่งครอบครัวน้องอู้ก,กัมีปัญหาเยี่ยงยากนึงน่งนึคนก็คือแบบการแบบการไปการมาค่อนข้างยุ่งยากหนึงเนื่องจาก ครอบครัวเฮาโบมีรถพาหนะเที่ยวนะแบบไปนั่นไปนี้นะเลยแบบว่าเออคันมันเที่ยวย่างซิก็คือจะหาเงินกับพ่อรวมกับพ่ออยู่นะอู้กับพ่อจะหาเงินช่วยกันแล้วแบบจะไปดาวรถมาจะไปดาวรถมาไสภายในครอบครัวแะละคันรถก็น่าจะเอาเป็นรถมือสองเนาะพ่อพ่อพอยกได้กระบะมือสองเนาะเพราะว่า อ,อยู่เบียงอยู่นครหล,ลวงอย่างจันบอนบริษัทที่พ่อเห็นเรียกสถานการณ์โควิดมันก็น่าเป็นห่วงน,นะทุกคนเนื่องจากว่าบบมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาเลยก็เห็นให้บริษัทแบบว่ารายฮับลดลงลายเสียนะเห็นให้พ่อกับมีรายฮับที่ลดลงเสียนะ,นะก็เลยว่าอ,อยากให้พ่อตัดสินใจออกวิญยามาแล้วมาอยู่เฮือนกับแม่แล้วก็พากันมาอย่างอยู่เฮือนนะทุกคนมาแบบมาเห็นกระซอกกระเสีนยนอยู่เฮือนแล้วก็มาขีดยางขายยางงันเดือนแล้วกัน ขายเครื่องอีกอย่างช่วยกันก็นน่าจะมีลายฮัรตรงนี้เนาะทุกคนลายฮัร์ปมองนี้เนาะ้วกายากคันราศีอ,อกกวียงมาทแท้ๆนี่ก็คือต้องแปลว่ายากมีรถจักรขันเนาะหรือว่ารถกระบะจักรขันเพื่อเอามาใส่สวยภายในเงินเนาะเพราะว่าเขามีแต่รถจักรขันเดียวมันก็นยุ่งยากในการขนเครื่องขนของเนาะแต่นี้ก็อู้กระลมๆมกพ็พออยู่เนาะอ่าบางที่อกบาบปานนี้ก็สิเก็บเงินที่แรกว่าสิเก็บเงินอีทานบาน่านนี้คิดไปคิดมา อย่างเก็บเงินเอาไปอ่ะซื้อลถมามาขนเครื่องขน,นของมาขายนะทุกคนมันก็ที่ได้ต้อเติมไปอีกนะกะอืมกับรอเบิ้งกันเนาะทุกคนว่าจะได้โบแต่ว่าคันซื้อมามือนึงอาจจะบ่มีเงินซื้อแล้วคนพ่อมือนึงมันแพงไยเนาะอาจจะเอาเป็นกระบะมือสองโบสิฮนะกะบรวมๆกับพ่ออยู่เนาะพ่ออูก้ก็ยากได้คือกัน เพราะว่ามีหลายอย่างยักคิดยักไปอยู่แต่ว่ามันติดที่ว่าเฮาบุมีรถส่วนตัวนะหรือว่าบุมีรถรถกระบะอันเดอร์แบบพอสู้เครื่องสู้ของไปได้นะคนว่าเฮามีรถนนก็นยังแบบขนเครื่องยูน่นคอนหลงยังจานนี้อย่างมาขายอันเดอร์ยูบ้านมันก็แบบว่าเออพอโอเคไปเนาะอันนี้ก็เป็นความคิดเนาะทุกคนเป็นความคิดหรือว่าเป็นการวางแผนอนาคตนะว่าซีเป็นไปได้บ่แต่ก็บเบิ่งๆกันเนาะทุกคน ลคลิปนี้กล็ลาทุกคนไปก่อนนะคลิปนี้ก็อู้กับบอบอกว่าเอออันอูุต่อเติมเฮือนนี้เมดเงินเท่าใดนอกเมดเงินที่แบบนี้แต่ว่ายังบรวมค่าสีเด้อทุกคนกับคลิปนี้กล็ลาทุกคนไปก่อนเพราะทุกคนกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดซับสไคร้เป็นกำลังใจให้น้องอุ้ยคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย